อ่าแต่แต่เดี๋ยวเราจะจับเวลารวมนะพี่มิวอ๋อหนูต้องใช้พื้นที่เยอะใช่ไหมคะคนดูฝั่งนั้นก็ระวังตัวเองนะคะเผื่อลูกมอลไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยระวังตัวเองเองโอเคเตรียมพร้อมากคอยช่วยเก็บบอลนะพี่โอเคะทุกคนทำประกันแล้วเนาะโอเคมิวพร้อมนะค่ะพร้อมแล้วเรด้อแต่พี่ไปเร็วเร็วอุ้ยนิดเดียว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 ยังยังยันิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแปดแปดแปดเฮ้ย พิษตาพิษตาครับพิษตาเอ้าได้แล้วหรอนี่นี่ได้แล้วหนูได้แล้วได้แล้วหรอโดนแล้วโดนแล้วค่ะโอเคโอเคโดนแล้วโดนแล้วโอ่ยจิ็จได้กับหัวกันได้กันเด้กันได้กันไรโอเคจับเลยจับเลยโอเคจับเลยจับเลยหนูเอาตัวไหนก่อนก็ได้คือเอาคนเลยว่าพี่มาส่งให้โอโตัว H ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่โยนได้นะจะได้หาง่ายตัว A ใช่โอเคอะไรไม่ใช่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  ตัวเอใช่ครับตัวเอใช่ครับเหลือแค่ตัวโอกับตัวเอ็นตัคับกอนว่าเป็นตัวอะไรหรืเป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <c oughs> ยไยูไยนไยไยไม่ใช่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 มีใครเอาตัวงไแล้วไงแมือไ้แล้วมือไงแล้วเวออกไปหรือเปล่าคะไม่ใช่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 มือไแล้วไหร่าใครแก้พี่เลยโอเคมาเดพี่มวมิวเมมว่ดมมใวเดมบ้างเสียบเสียบให้เ็ได้กไเสียบให้เจอเสีม่ใเจอ แล้วทุกคนเป็นเลยนะคือตอนเล่นอย่างเงี้ยไม่โดน,น,นอันนี้คืออยากให้เด้งได้ไหมเดี๋ยวจะได้สุดท้าย